ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม วันนี้จะมา ดักแมงดาครับผม โดยใช้ไฟล่อครับ วันนี้มีอยู่6หลอด5หลอดยาวก็6หลอดตะเกียบครับผม มารอมาลุ้นกันครับว่า จะได้ มากได้น้อยแค่ไหนครับ แต่ว่าถามว่าได้ไหม แน่นอนครับ มันต้องได้ครับ ถ้าจะมากหรือน้อยก็ รอติดตามตอนเช้าเนาะ แต่ว่าจะถ่ายดูตอนที่ มันลงเนาะ ตอนที่จับเนาะ โอเคครับ ติดตั้งไฟแป๊บนึงครับผม โอเคครับ ติดตั้งเรียบร้อยครับ หลอดเกียบนึงครับ1หลอด หลอดยาวครับ นี่ มีบนต้นไม้ครับ หลอดหนึ่งครับผม โอเค เดี๋ยวไปเปิดไฟแล้ว รอลุ้นกันเลยครับว่าคำนี้ จะได้จะกี่ตัวครับผม ไป เสียบไฟกันครับ ครับมาก็มาเจอนี่ครับ ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับผมเนี่ยกำลังต่อไฟอยู่ครับ
ไม่เคยพลาดเลยทีมงาน
นี่ครับผม เสียเก๋ครับ จากทีมงานเบ็ดกระเด้าครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่เบ็ดกระเด้าครับ มาเป็นหลอดไฟซิ่งครับ แมงดาซิ่งในวันนี้ หลอดซิ่งอ่ะ <laughs> โอเค นี่ครับผม ต่อไฟจากบ้านหลังนี้แหละครับ เหมารายเดือนเขาเลยครับ เหมาจ่ายครับ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าค่ำคืนนี้ เราจะมีเฮแน่นอนครับผม เพราะว่าฝนมาแล้วครับ
พูดไปยังอยากกลับบ้าน
โอเค
เจออะไรเกียด้วยเนี่ย
ครับตัวแรกก็มาแล้วครับผม เที่ยงคืนครับ <laughs> เที่ยงคืนตัวแรก ไอ้นี่มันตกเนาะไอ้จันตกครับ มันก็เลยเพิ่งลงครับผม โอเค นับหนึ่งครับผม โอ้สุดยอดเลย และแล้วตัวที่สองก็มาครับผม นี่ตัวที่สอง สองครับ ไปเก็บครับ หาตัวที่สามต่อไปครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงแถวๆนี้เลยครับ มันบินลงมาครับ จะไปดูกัน ว่าจะเห็นไหม ไหนเนาะบาดนี้เนาะ หาไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นครับ แต่ว่าน่าจะใช่นะ มาเห็นแล้วผมจะถ่ายดูครับ น่าจะเจอแล้วครับตัวที่3ครับผม นี่ เจอแล้วครับ ตัวที่3ครับตัวที่4ครับผม ตัวที่4เหมือนมันลงข้างหลังผมอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกัน ยังไม่เจอ อ่ะเดี๋ยวหาเจอไปดิ ถ่ายดูครับ ครับตัวที่5มาบน เกือบตกใส่หัว <laughs> มันอ่อน โอเค ตัวที่5ครับผม เก็บครับ ตัวที่6ก็มาครับ <coughs> มาแล้วตัวที่6ไปตามล่าตัวที่7กันครับ ครับ ตัวที่7ครับผม จับ ครับก็ได้เพิ่มมาอีก2ตัวครับผม อาจจะเป็น10ตัวเนาะ โอ้ยได้10ตัว ลุ้นกันยาวๆครับผม ลุ้นต่อไป มันอยู่บนหัวผมนี่แหละตัวหนึ่ง มันยังไม่ลงพื้น เดี๋ยวมันต้องลงจนได้แหละครับ ยินเสียงแล้วครับอยู่ในป่านี่แหละ อยู่ในป่านี่แหละ เจอแล้วครับยึกยักยึกยักยึกยักนี่ครับ นี่ อึ๊บนี่ ตัวที่11ครับผม เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆดู ให้ผมถ่ายทุกตัวทุกตัวนะเดี๋ยวมันจะ คลิปจะยาวครับผม นี่ตัวที่11จะไปครับผม ครับตัวที่19ครับผม โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย นั่นตอดผมเดี๋ยว19นี่ครับ ตัวที่20ครับ ตัวที่20ครับผม ตัวที่20ตอนนี้เป็นเวลาตี 4ครับผม ก็ หลับไปพักหนึ่งครับ หลับไปประมาณ2 ชั่วโมงครับ แมงไม่ลงคนก็นอนครับหลับ <laughs> เดี๋ยว ตามล่าตัวที่21ต่อครับผม ผมว่าเสียงมันหล่นอยู่แถวนี้เลยครับแต่ไม่รู้ทำพื้นไหมเอ้า ครับ นี่ครับ21 <coughs> ดูอีกครับถ้าเผื่อเห็นครับผม21นี่ครับนี่ ตายอยู่นี่ครับอีกตัวนึงครับผม22ครับตัวนี้ครับ จับตอนเช้าครับ มากอดกันครับ โอเคครับ22ไป เก็บครับ มาครับตัวนึงครับผม23ครับผม จะดูวันนี้จะได้พอโหลไหมไอพอ2โหลไหม สยองมาดูเด็กตัวครับผม พอ50ไหม
ถึงอยู่ดอกครับ
โอ้ถึง มีอากาศเริ่มเย็นครับมันเริ่มไม่นั่นเนาะ ไม่ค่อยลงเท่าไรครับของผม
ทางนู้นพวกที่ทางนู้นได้หลาย
อ๋อแมงดามาจากมันวิ่งตามถนนมาเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยว ลุ้นว่าผมจะได้พอ2 โลไหมวันนี้ เก็บก่อนครับ มันลงนึกว่าแต่แมงดาครับ ไม่ใช่ครับ โอ้ย รถก็มา โอ้ แมงคามครับผม แมงคามตัวผู้ครับ เขางงเลยครับนี่ คามใหญ่ ตัวผู้ โอเค แมงคามก็เอาครับ ครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงมันหล่นจากต้นไม้แถวๆ นี้นะครับ เดี๋ยวหาด้วยกันครับผม ลุ้นไปพร้อมกันเลย ว่ามันเป็นลูกไม้หรือว่ามันเป็นแมงดาครับ อ้าว เจอครับ นี่ครับผม 24 ครับผม มา 24 ตัวแล้ว ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าผมจะ บอกวิธีการสังเกตของแมงดาให้ดูเนาะ แต่ตอนเช้าก่อนครับผม เก็บกันครับ 24 ครับผม ตามมา 25 ครับ ดูครับ เป็น 25 ครับผม โอ้ แมงลงตอนเช้าเลยนี่ เกือบ ผมว่าผมจะ เก็บไปบ้านเลยเด้นี่นะ โอเคครับ เก็บครับ เจออีกตัวครับทุกคน ผมว่าจะมานั่งถอดไฟ มาให้ด้วย เอ้า นี่ครับ จะทำให้ผมไม่ได้ถอดไฟสักทีเดียวนี่ ที่ถอดมาได้กับเจอ ตัวที่ 20 เท่าไหร่นี่ 26 เนาะ ตัวที่ 26 โอเค คู่ครับผม มาตัวครับผม 27 ครับ โอ้โอ้โอ้ ยังเร็วเลย นี่ยังเร็ว 27 ครับ 27 แล้ว เดินลู่รอบๆไฟครับ เก็บตกครับ นี่มี แมงคามครับผม แมงคามครับ มีกี่ตัวผู้กี่ตัวเมียโอเคครับ เก็บครับ ไปเก็บกันครับ แมงคามอีกตัวนึงครับ <coughs> ตัวผู้ครับผม รถก็มารีบเก็บรีบหนีครับเดี๋ยวรถชน <laughs> ครับนั่งอยู่ตรงนี้ครับผม ตะวันก็แจ้งนะครับ แดงขึ้นแล้วครับผมนี่ครับ ยังมาลงครับผมนี่ครับ ตัวที่เท่าไหร่28ครับผม ขอยัก2ตัวไปพอ30เนาะ <laughs> ตัวเมีย โอเค นี่28ตัวครับผม ครับ ท้องฟ้าแดงๆขึ้นแล้วครับผม ว่าจะจัก30 <laughs> คือจะไม่ได้ดอกครับ ได้28ครับผม เดี๋ยวเก็บถอดที่ละหลอดที่ละหลอดครับไปเก็บเดี๋ยว ไม่แน่ครับอาจจะมีลงเหลือมาลง ขอเก็บไฟก่อนครับจะไปอัปเดตกัน อัปเดตของ ปลาเก๊ครับผม นี่ อันนี้ทำไมรอยอะไรเนี่ย รอยหมากัดเมื่อกี้เนี่ย รอยหมากัดเมื่อกี้เนี่ย รอยฉีกล้อเนี่ย อ๋ออันนี้รอยฉีกล้อครับ เกเขาจะเอาตัวผูนะครับตัวผูที่มีกลิ่นแรงครับกลิ่นฉุนครับ ฉีกให้หน้าอกให้กลิ่นมันออกเพื่อจะล่อ พักพวก มาลงครับผม เดี๋ยวอัปเดตของ เสียเก๋ดูครับ ว่าจะได้มากแค่ไหนครับผม โอ้ ยังแต่หักอยู่เนาะ บ่น้อยเด้อครับนี่ เห็นอะไรอยู่ครับจัก 40-50 ตัวนี่แหละครับผม ผมก็ได้28ตัวเนาะ คืนนี้ไม่ค่อยลงครับ อากาศมันเย็นครับ ฝนตกจริงอยู่ครับ แต่อากาศเย็น นู่นทางไปทางนู่นนะครับนู่น พุ่มไม้ต้นไม้พุ่มใหญ่นั่นนะครับเลื่อยไปนู่นครับฝั่งนู่นครับ โอ้โหเขาได้เยอะแยะครับผม คนละ100คนละ200ครับผม ตั้งแต่บ้านหลังนี้ครับ ไปหาผมทางนู่นครับ นู่นเนี่ยผมอยู่ตรงพุ่มไม้นั่นนะ3-4ต้นนั่นแหละตรงนั้นแหละครับตรงกลางตรงมือผมนั่นแหละ อากาศมันเย็นครับ มันเป็นร่องอากาศเย็นครับผม ไม่ค่อยลงครับ แต่ว่าวันไหนฝนตกนะ แต่วันไหนฝนไม่ตกนะ ทางนี้ครับจะสู่ทางของผมไม่ได้ครับ เดี๋ยวพาดูครับ ลักษณะของตัวผู้ตัวเมียครับผม อึบอึบอึบเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ากัดมือนะ อย่าตอดนะ ครับ ให้เลือกใต้คางดูครับนี่ครับ ใต้คางเนี่ย ตรงใต้คอมันเนี่ยครับ ตรงเนี้ย นี่ครับ ในกล้องอาจจะไม่ชัดเนาะ ดึงขาหนาสองขาขึ้นครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินครับผมออกน้ำเงินฟ้าๆครับผม จะเป็นตัวผู้ครับผม ถ้าเป็นตัวเมียครับ ตัวเมียเลือกเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นสีขาวเนาะ บางคนว่าโอ้ยตัวน้อยๆตัวผู้หมดแหละ บางครั้งก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตัวเมียมันก็เริ่มมาจากตัวน้อยเหมือนกัน มันก็เริ่มจากน้อยคือกันที่จะมาใหญ่ครับ แต่ตัวใหญ่แล้วก็ดูง่ายครับผม ไข่เต็มท้องครับโอ้อันนี้แบ่งไปให้มันบัง แต่ตัวมันใหญ่แล้วฮะ แต่ตัวมันใหญ่แล้วกันครับไข่เต็มท้องครับ นี่ ไม่ต้องสังเกตตรงคอก็ได้ครับ แต่เป็นตัวผู้แต่เป็นตัวเมียที่ตัวใหญ่นะ ไข่ เต็มท้อง ถ้าไปซื้อแมงดาอย่าลืมนะครับ เลือกดูคอเลยครับถ้าสีน้ำเงินออกฟ้าๆโอเคครับตัวผู้ยังไงก็ตัวผู้ครับ เขียวๆนั่นเลยครับ ถ้าเป็นตัวเมียน่ะจะออกสีขาวครับ ไม่ใช่เป็นตัวน้อยเป็นตัวผู้เสมอไปนะครับแต่ว่าตำไม่ฉุนว่ะ ไม่ใช่ครับ โอเคครับผม ครับก็เช้าแล้วครับ เวลากลับบ้านครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมเซียนกบในช่องกบพาลุยครับผม ส่วนคลิปนี้ ลาก่อนครับสวัสดีครับกบพาลุยครับ